มหาเศรษฐีอาหรับอาลีเบนฟาฮัดยืนอยู่ริมระเบียงตึกสูงระฟ้าในดูไบลมร้อนพัดผ่านใบหน้าแต่เขากลับรู้สึกหนาวเยือกจากภายในแก้วไวน์ในมือสั่นไหวเล็กน้อยดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หน้าจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ภาพที่ปรากฏทำให้เลือดในกายแทบหยุดไหล บนจอเป็นภาพของหญิงสาวผมยุ่งเหยิงในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งกำลังอุ้มทารกสองคนไว้แนบอกเธอนั่งอยู่บนฟุตบาทท่ามกลางฝุ่นและความร้อนระอุผู้คนเดินผ่านไปมาโดยไม่สนใจแต่ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและโกรธแค้น อาลีรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีฟาริดาอดีตภรรยาของเขาแม่ของลูกฝาแฝดที่เขาทอดทิ้ง หัวใจเขาเต้นแรงมือที่กำแก้วแน่นจนข้อขาวเสียงผู้ประกาศข่าวก้องอยู่ในหูหญิงสาวผู้นี้ถูกสามีผู้มั่งคั่งทอดทิ้งตามคำสั่งของแม่สามีพร้อมลูกแฝดแรกเกิดปัจจุบันไร้ที่อยู่อาศัย อาลีสูดลมหายใจเข้าแรงเขารู้สึกเหมือนกำลังจะหายใจไม่ออกภาพของฟาริดานั่งกอดลูกแน่นดวงตาที่เคยเปล่งประกายความรักบัดนี้มีเพียงความเจ็บปวด เขาก้าวถอยหลังร่างกายเหมือนไร้น้ำหนักความทรงจำถาโถมเข้ามาคืนที่แม่ของเขาบอกให้เขาเลือกระหว่างครอบครัวกับเกียรติยศของวงตระกูลน้ำเสียงเย็นชาของเธอถ้าเจ้ายังต้องการเป็นทายาทของข้าเจ้าต้องทิ้งพวกมันไป เสียงแตกหักของหัวใจในวันนั้นกำลังสะท้อนกลับมา โทรศัพท์ในมือสั่นอาลีก้มมองหน้าจอสว่างขึ้นเบอร์ของแม่ อาลีจ้องหน้าจอโทรศัพท์เบอร์ของแม่ยังคงกระพริบเสียงสั่นเครือของผู้ประกาศข่าวในทีวีแผ่วเบาลงเมื่อเสียงความคิดของเขาดังก้องขึ้นแทน เขาไม่สามารถกดรับสายได้มือของเขาหนักเหมือนถูกโซ่ตรวนล่ามไว้ความเย็นจากหน้าจอโทรศัพท์ตัดกับเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ ดวงตาของเขากลับไปจับจ้องที่ฟาริดาอีกครั้งหน้าจอแสดงให้เห็นว่ามีใครบางคนเดินเข้าไปหาเธอชายในชุดสูทเก่าๆผอมซูบผิวคล้ำแดดเขาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วก้มลงพูดบางอย่างกับฟาริดา เธอส่ายหน้าดวงตาแข็งกร้าวราวกับว่าศักดิ์ศรีของเธอยังเหลืออยู่แม้จะไม่มีที่ไป อาลีรู้สึกเหมือนถูกมีดกรีดที่หน้าอกความจริงที่เขาหลอกตัวเองมาตลอด มันกำลังประจันหน้ากับเขาในคืนนี้ ทำไมเธอไม่ขอความช่วยเหลือจากฉันเขาพึมพำ แต่เขารู้คำตอบดี เสียงโทรศัพท์เงียบลงก่อนที่เสียงแจ้งเตือนข้อความจะดังขึ้นแทน อาลี เจ้าเห็นข่าวหรือยังโทรกลับมาเดี๋ยวนี้ เป็นข้อความจากแม่ของเขาคำสั่งชัดเจนเหมือนทุกครั้ง อาลีบีบโทรศัพท์แน่นความโกรธผุดขึ้นมาพร้อมกับความสำนึกผิดภาพฟาริดายังคงอยู่บนจอและลูกแฝดของเขาก็กำลังร้องไห้ มือของเขาสั่นเขากดโทรออกแต่ไม่ใช่ไปหาแม่ เสียงรอสายดังขึ้นในหู ปลายสายเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงแหบพร่าดังขึ้น ฮัลโหลใครคะ อาลีขยุ่มโทรศัพท์แน่นลมหายใจติดขัดเมื่อได้ยินเสียงนั้นเสียงของฟาริดามันเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความระแวดระวัง คอของเขาแห้งผากราวกับลำคอถูกบีบรัดเขาอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ฮัลโหลเสียงเธอเข้มขึ้นแฝงไปด้วยความไม่ไว้วางใจ อาลีกลืมตาแน่วแน่เขาต้องพูดอะไรสักอย่างต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะเปล่งเสียงออกไปเสียงร้องไห้ของทารกสองคนก็ดังลอดผ่านสายมา หัวใจของอาลีกระตุกอย่างรุนแรงมืออีกข้างของเขากำหมัดแน่นราวกับร่างกายของเขากำลังพยายามยึดเหนี่ยวตัวเองไม่ให้แตกสลาย เสียงสะอื้นเล็กๆนั้น เสียงของลูกเขาเอง ฟาริดาในที่สุดเขาก็พูดออกไปเสียงแผ่วเบาเหมือนคนที่กำลังจมน้ำหาอากาศหายใจ ปลายสายเงียบกริบทันทีราวกับเวลาหยุดหมุน แล้วเสียงหายใจของเธอก็ดังขึ้นหนักสั่นและเต็มไปด้วยความโกรธที่เก็บงำมานาน นายกล้าโทรหาฉันทำไม อาลีหลับตาแน่นคำพูดของเธอคมกริบตัดลึกเข้าไปในจิตใจของเขา ฉันฉันเห็นเธอในข่าวเขาเอ่ยเบาๆเธอหัวเราะในลำคอเสียงเยาะเย้ยเจือไปด้วยความเจ็บปวด อ้อตอนนี้นายสนใจงั้นเหรอ อาลีรู้ว่าคำพูดของเธอถูกต้องทุกอย่างเขาเคยเมินเฉยต่อเธอและลูกของตัวเอง ตอนนี้เขาจะมาพูดอะไรได้ แต่แล้วเสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากปลายสาย เสียงฝีเท้าหนักๆบนพื้นคอนกรีตเสียงพูดคุยแผ่วเบาและเสียงหัวเราะที่ไม่น่าไว้วางใจ ฟาริดาอาลีขมวดคิ้วเสียงพวกนั้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกระซิบเสียงเบาฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวฟาริดาเกิดอะไรขึ้นเธออยู่ที่ไหน แต่ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงสายถูกตัดไป อาลียืนนิ่งหัวใจเต้นแรงภาพฟาริดาและลูกฝาแฝดของเขาบนหน้าจอโทรทัศน์ยังคงอยู่แต่ตอนนี้เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เขาทอดทิ้งอีกต่อไป เธออาจกำลังตกอยู่ในอันตราย อาลีรีบกดเบอร์โทรซ้ำแต่ไม่มีใครรับสาย เหงื่อเย็นไหลลงมาตามขมับความคิดของเขาตีกันยุ่ง เขาไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป มือของเขาสั่นเมื่อเขาหยิบกุญแจรถขึ้นมาก่อนจะเร่งฝีเท้าไปที่ลิฟต์ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเขาจะต้องทำอะไร คืนนี้เขาจะไปหาเธอให้เจอ ประตูลิฟต์เปิดออกอาลีก้าวเข้าไปกดปุ่มไปยังที่จอดรถใต้ดิน หัวใจของเขาเต้นแรงภาพของฟาริดาและลูกแฝดยังติดตาเสียงฝีเท้าปริศนาเสียงกระซิบเบาๆจากปลายสายทุกอย่างกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ประตูลิฟต์ปิดลงเสียงเพลงเบาๆคลออยู่ในลำโพงแต่ในหัวของอาลีมีเพียงเสียงของตัวเองที่ก้องกังวาน ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้อีกแล้ว เสียงติ้งดังขึ้นเมื่อถึงชั้นจอดรถ อาลีก้าวออกมาลานจอดรถเงียบสงัดมีเพียงเสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนบนพื้นหินอ่อน เขาเดินเร็วขึ้นกดรีโมทรถบีบไฟหน้ารถสปอร์ตสีดำวาบขึ้นเขาเปิดประตูทิ้งตัวลงนั่งมือสั่นขณะเสียบกุญแจ แต่ก่อนที่เขาจะสตาร์ทรถโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์เดิมฟาริดา อาลีรีบกดรับฟาริดาเธออยู่ไหน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆแล้วจู่ๆเสียงผู้ชายแปลกหน้าก็ดังขึ้นแทน ถ้านายต้องการพวกมัน มาคนเดียว อาลีตัวแข็งทื่อหัวใจเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบรัด เสียงปลายสายเงียบลงทันที เขาดึงโทรศัพท์ออกจากหูมองหน้าจอที่ขึ้นว่าสายถูกตัด ลมหายใจของเขาหนักหน่วงมือกำพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น อะดรีนาลีนพุ่งพล่านไปทั่วร่างกายดวงตาของเขาวาวโรจน์ คืนนี้เขาจะไม่ยอมเสียพวกเธอไปอีกแล้ว อาลีกดคันเร่งรถพุ่งออกจากที่จอดอย่างรวดเร็วไฟหน้าสาดส่องไปตามถนนที่ทอดยาวในยามค่ำคืน เขาพยายามตั้งสติแต่เสียงของชายปริศนายังคงก้องอยู่ในหัว ถ้านายต้องการพวกมันมาคนเดียว ที่ไหนทำไมใครเป็นคนทำ โทรศัพท์ของเขาสั่นอีกครั้งข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ ถนนสายเก่านอกเมืองท่าเรือร้าง นายมีเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง อาลีบีบโทรศัพท์แน่นดวงตาแข็งกร้าว เขาไม่รู้ว่าใครกำลังเล่นเกมอะไรอยู่แต่เขาจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เขากดโทรหาหน่วยรักษาความปลอดภัยส่วนตัวแต่นิ้วหยุดชะงักกลางคัน มาคนเดียว ขากรรไกรเขากระตุกแน่นเขารู้ว่าพวกมันต้องจับตาดูเขาอยู่แน่ถ้าเขาเอาคนไปด้วยฟาริดากับลูกอาจ เขาโยนโทรศัพท์ลงเบาะข้างๆหายใจเข้าลึกแล้วเร่งเครื่องเต็มที่ ถนนในเมืองค่อยๆถูกทิ้งไว้เบื้องหลังไฟถนนค่อยๆลดลงเหลือเพียงเงามืดและแสงไฟหน้ารถที่พุ่งทะลุความเงียบงัน หัวใจของเขาเต้นหนักขึ้นทุกทีเมื่อขับเข้าใกล้สถานที่ที่ถูกระบุไว้ ท่าเรือร้าง เงาอาคารเก่าๆตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าลมทะเลพัดเอากลิ่นสนิมและความเค็มเข้ามาในรถ เขาหยุดรถหรี่ไฟหน้าจ้องมองไปข้างหน้าเงาสลัวของตู้คอนเทนเนอร์และเรือร้างสร้างบรรยากาศน่าขนลุก ทุกอย่างเงียบเกินไป อาลีเปิดประตูลงจากรถฝีเท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นปูนที่แตกร้าว แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากเงามืด ช้ากว่าที่คิดนะมหาเศรษฐี อาลีหันขวับไปทันที ชายสามคนก้าวออกมาจากเงาหนึ่งในนั้นกำลังถืออะไรบางอย่างไว้ เด็กทารกกำลังดิ้นอยู่ในอ้อมแขนของมัน หัวใจของอาลีแทบหยุดเต้นมือของเขากำแน่นเลือดในกายเดือดพล่าน อีกคนกระชากร่างของฟาริดาออกมาเธอถูกมัดมือปากถูกปิดด้วยเทป ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เอาพวกเขามาอาลีคำราม ชายที่อุ้มลูกของเขาหัวเราะเบาๆง่ายไปหน่อยไหมไหนล่ะของแลกเปลี่ยน อาลีขมวดคิ้วแกต้องการอะไร ชายคนนั้นยิ้มเย็นชาก่อนจะพูดคำที่ทำให้อาลีเย็นวาบไปทั้งตัว อาลียืนนิ่งใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดอยู่ในหู ชีวิตของฉันงั้นเหรอเขากัดฟันแน่นสายตาจับจ้องไปที่ลูกน้อยที่ยังดิ้นอยู่ในอ้อมแขนของชายแปลกหน้า ฟาริดาส่งเสียงอู้อี้พยายามดิ้นแต่ถูกกระชากกลับไปอย่างแรงหัวของเธอกระแทกกับไหล่ของชายคนที่จับตัวเธอไว้ อย่าทำร้ายเธออาลีตะโกน แล้วนายจะทำยังไงชายที่ดูเหมือนหัวหน้าก้าวออกมาจากเงามืดปืนสีดำเงาวับอยู่ในมือของมันทางเลือกง่ายๆนะอาลีมหาเศรษฐีอย่างนายถ้าแกตาย พวกเขารอด อาลีหรี่ตามือทั้งสองข้างกำแน่นความเงียบครอบงำอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงหัวเราะเย็นเยือกของชายคนนั้นจะดังขึ้น หรือแกจะหนีทิ้งพวกเขาไปอีกครั้งเหมือนเมื่อห้าปีก่อน หัวใจของอาลีเหมือนถูกมีดกรีดคำพูดนั้นกรีดลึกลงไปในบาดแผลที่เขาพยายามจะลืม ไม่ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม ปล่อยพวกเขาไปซะเสียงของอาลีเย็นเฉียบแต่หนักแน่นฉันให้แกได้มากกว่าชีวิตของฉัน ชายคนนั้นเลิกคิ้วหืมน่าสนใจ แล้วแกจะให้อะไร อาลีสูดลมหายใจเข้าลึกใจเต้นแรงก่อนจะพูดออกมา เงินอำนาจหรือความพินาศ บรรยากาศโดยรอบเงียบกริบ หึชายคนนั้นหัวเราะเงินนายคิดว่าฉันต้องการแค่นั้นเหรอ ไม่ใช่แค่เงินอาลีตอบดวงตาเปล่งประกายความเยือกเย็นฉันรู้ว่าแกเป็นใคร และฉันรู้ว่าแกกำลังหนีจากอะไรอยู่ คราวนี้ใบหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนไป ฉันรู้ว่าแกติดหนี้ใครอยู่อาลีพูดช้าๆแรงกดดันในน้ำเสียงหนักขึ้นและฉันรู้ว่าไอ้พวกที่กำลังตามล่าแกไม่รับแค่เงินเป็นคำตอบ ดวงตาของชายคนนั้นรีลงมือที่ถือปืนกระตุกเล็กน้อย อาลียกมือขึ้นช้าๆถ้าแกปล่อยฟาริดากับลูกไป ฉันจะทำให้พวกมันหันไปสนใจอย่างอื่น ฉันมีวิธี ฟาริดาจ้องมองอาลีดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสน ชายคนนั้นเงียบไปชั่วขณะก่อนจะหัวเราะในลำคอแกกำลังเล่นเกมอันตรายอยู่นะอาลี และฉันไม่เคยแพ้อาลีตอบกลับเสียงเย็น ทุกอย่างหยุดนิ่งเหมือนเวลาถูกแช่แข็ง แล้วชายคนนั้นก็ลดปืนลงเล็กน้อย งั้นก็พิสูจน์สิมันพูดเสียงเบา แต่ก่อนที่อาลีจะทันได้ขยับเสียงปังก็ดังขึ้น ฟาริดากรีดร้อง อาลีเบิกตากว้างร่างของเขาชาดิก เสียงกระสุนแต่มันยิงไปที่ใคร เสียงปืนดังขึ้นก้องไปทั่วท่าเรือร้าง อาลีแทบหยุดหายใจร่างของเขาตึงเครียดสุดขีดขณะที่ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะช้าลง ฟาริดายังคงยืนอยู่ดวงตาเบิกกว้างร่างของเธอสั่นเล็กน้อยก่อนที่เธอจะหันไปมองด้านหลัง เลือดไหลเป็นสายลงบนพื้นปูนแตกร่างของชายที่อุ้มลูกของอาลีทรุดลงไปอย่างไร้เรี่ยวแรงปืนในมือของเขาตกลงกระแทกพื้นเสียงสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ มือของเขายังจับลูกน้อยของอาลีไว้แน่นร่างที่ดิ้นเล็กน้อยในอ้อมแขนของคนที่กำลังจะหมดลมหายใจ ชายที่เป็นหัวหน้าหันขวับไปมองชายอีกคนที่เพิ่งลั่นไกปืนของมันยังคงชี้ไปที่ลูกน้องของตัวเองที่ล้มลง แกทำบ้าอะไรลงไปเขาคำรามดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความตกตะลึง ชายที่ยิงปืนเมื่อครู่ไม่ได้พูดอะไรเขาก้าวไปข้างหน้าค่อยๆแกะเด็กทารกออกจากแขนของร่างไร้ชีวิตก่อนจะหันไปหาอาลี จับลูกไว้ซะ ถ้าแกอยากให้เรื่องนี้จบลงตอนนี้เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่ในดวงตามีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป อาลีไม่ลังเลรีบวิ่งไปข้างหน้ารับตัวลูกน้อยมาไว้ในอ้อมแขนทารกร้องไห้เบาๆเมื่อรู้สึกถึงอ้อมแขนที่ปลอดภัยกว่าของพ่อ ฟาริดาจ้องมองทุกอย่างตรงหน้าเธอแทบไม่เชื่อว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง นี่มันอะไรกันเธอพึมพำชายที่ช่วยเหลือพวกเขาหันไปมองหัวหน้าของตัวเองดวงตาของเขาวาวโรจน์ขึ้นเล็กน้อยขอโทษนะเจ้านาย แต่เรื่องนี้ฉันทำไม่ได้ แกทรยศฉันชายหัวหน้าแค่นเสียงต่ำกระชับปืนแน่น ฉันไม่เคยอยู่ข้างแกตั้งแต่แรกเขาตอบกลับ อาลีเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่คนของพวกมันมาตั้งแต่ต้น บ้าจริงหัวหน้ามันคำรามกำลังจะเล็งปืนไปทางฟาริดา ปัง อีกกระสุนนัดหนึ่งดังขึ้น คราวนี้ร่างของหัวหน้าพวกมันกระตุกแรงก่อนจะล้มลงอย่างไร้เสียงเลือดไหลออกจากกลางอกเป็นแอ่ง มือของเขายังถือปืนค้างไว้ก่อนที่มันจะตกลงพื้น ฟาริดาตัวสั่นหันไปมองชายที่ช่วยเหลือพวกเขา คุณเป็นใคร เธอถามเบาๆ เขาเก็บปืนเข้าซองมองอาลีแวบหนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาคนที่เป็นหนี้บุญคุณพ่อของนายฉันคืนให้หมดแล้ว ตอนนี้ไปซะก่อนที่พวกมันจะมาถึง อาลีมองชายคนนั้นดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยคำถามมากมายแต่เขารู้ดีว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมาหาคำตอบ เขาหันไปหาฟาริดารีบแกะเชือกที่มัดมือเธอออก ไปกันเถอะเขากระซิบ เธอมองเขารู้ว่าเธอควรจะโกรธควรจะผลักเขาออกไปจากชีวิตเธอแต่วินาทีนั้นเธอกลับเลือกที่จะจับมือลูกเอาไว้แน่น พวกเขารีบพากันเดินไปที่รถเสียงคลื่นกระทบฝั่งยังคงดังอยู่รอบตัวเสียงลมหายใจของพวกเขาเร่งเร้าด้วยความตื่นตัว เมื่อขึ้นรถอาลีรีบสตาร์ทรถแล้วขับออกไปทันทีหัวใจของเขายังเต้นแรงจากเหตุการณ์ทั้งหมด ฟาริดายังคงนิ่งมองลูกในอ้อมแขนของเธอก่อนจะค่อยๆหันมาทางอาลี นายกลับมาทำไม เธอถามน้ำเสียงไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธเหมือนเดิม แต่มันยังคงมีความเจ็บปวด อาลีสูดลมหายใจเพราะฉันไม่ควรจากไปตั้งแต่แรก ฟาริดาเม้มปากแน่นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์มากมายนายรู้ไหมว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง หลังจากที่นายเลือกพวกเขาแทนฉัน อาลีนิ่งเงียบเขารู้ดีว่าไม่มีคำพูดไหนจะสามารถแก้ไขอดีตได้ ฉันรู้ว่าคำขอโทษมันไม่พอ เขาพูดช้าๆ แต่ขอให้ฉันได้ชดใช้ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการกระทำตั้งแต่นี้ไปฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอีก ฟาริดามองเขาดวงตาของเธอฉายแววลังเลใจ แต่เมื่อเธอเหลือบไปมองลูกฝาแฝดของเธอที่หลับอยู่เธอรู้ว่าพวกเขาสมควรมีพ่ออยู่ข้างๆ ฉันจะไม่ให้อภัยง่ายๆหรอก เธอพูดเสียงเรียบ อาลีพยักหน้า ฉันก็ไม่ต้องการให้เธอให้อภัยง่ายๆ ฉันแค่ต้องการโอกาส รถแล่นออกจากถนนเส้นเก่าเข้าสู่เส้นทางสู่เมือง ชีวิตที่เคยแตกสลายกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และคราวนี้อาลีจะไม่มีวันปล่อยให้มันพังลงอีกแล้ว